นะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยยวนครับ พามาฝนตกอีกแล้วครับพามาจับกบอีกแล้วครับผม แต่น้ำอันนี้มันเยอะครับ น่าจะเอามันไม่ได้ครับ หรือเปล่าเฮ้ยแต่มองดูน้ำไม่มีเลยครับ เป็นแต่เขาหว่านข้าวไว้ครับตรงนี้ แต่เราขึ้นไปดูอันบนครับ ไป นี่ครับ ดูมันหมุบได้น่ารักมากครับ นี่ครับ ไป หนึ่งแต้ม นี่ครับปูเบลอเลย ไป เดินเกือบเหยียบเลยครับ ปลาช่อนครับผม เดินเกือบเหยียบ อยู่บนถนน เสร็จโจร อยู่บนถนนได้ไง น่าจะมาจากบ่อครับผม ไป นี่ครับ ลูกนกกระแตแตแวดครับผม นี่ ดูกบมันร้องครับ กบร้องขอบบ่อ นี่ จะเอามันยังไง โดดลงบ่อไปแล้ว ร้องอยู่ขอบบ่อครับ ไป โอ้กบใหญ่ครับผม กบตัวเมียครับผม นี่ครับ แสดงว่าต้องมาหาตัวผู้แอ่งนี้แหละ นี่คิดว่าจะไม่มีตัวเมียแล้วครับวันนี้ เจอเหมือนกันครับไป เอาครับผมเจอกบคู่ครับ มุบครับเรียบร้อยมุบมุบ มุบ มุบแล้วไม่มีใครเห็นเจ้าหรอก นี่ครับ อ๋อ ตัวเมียจะหลุดครับผม นี่ โอ้ มันมานครับ เดี๋ยวยังเจอกบคู่ครับผม ฝนมันตกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับวันนี้ ดียังเจอครับไป โอ้โห เข้าป่าแนบครับ จะให้ดูเขาหน่อยว่ามันมุบอยู่ตรงนี้ครับ อดเลย โดดมาแล้วครับ สองตัวครับมอบอยู่นี่ตัวหนึ่งนู่นตัวหนึ่ง เอาตัวมอบก่อน ตัวนี้โดดไปนู้นนะครับจะเข้าป่าแล้วครับ เฮ้ย โอ้ยอดหมดเลยที่นี่ ไม่มีชะมวกครับแต่รอพ่อก่อน สามตัวไม่ได้ตัวหนึ่งโดดหมด ซุกตัวนี้น่าจะซุกครับ ที่เหลือโดดเข้าป่าหมดเลย จะเงยหน้ามองครับ เห็นไหม โดดลงมาแล้วค่อยๆโดดลงมาแล้ว อยู่โคนไม้อะอยู่กกไม้อะ นี่อยู่ตรงกกไม้ขาวๆเนี่ย ลองส่องมาดูเห็นยัง เห็นยัง นั่นแหละตรงกกไม้ขาวๆตรงนู้นต้นใหญ่ นั่นแหละขวานิดนึงตรงนั้นแหละ ซ้ายนิดนึง นั่นแหละตรงกิ่งไม้เนี่ย นี่ตรงนี้ก้มหน่อยนี่ นี่ ตรงนั้น นั่นแหละตรงไม้ขาวๆนะ แทงได้ไหม
มันไม่เห็นเข้ามา
เอา ฝากก่อน จมูก โอ้ยน้ำ เข้าไปเอาหน่อยด้วย นะครับอยู่ปลายฉมวก เรียบร้อยครับ นี่ แต่เมื่อกี้ตัวเมียน่าจะ ตัวเมีย โดดเข้าป่าแถวตรงนี้ครับ เดี๋ยวนำหาก่อน นี่ครับจับได้แล้วครับนู่น วิ่งมาจากข้างบนนู่นเลยครับ ตามเข้ามาฝั่งนี้มันเป็นบ่อครับมีผมพอเห็นมันโดดปุ๊บผมวิ่งตามแล้วกวดลงมานี่กระโดดกระโดดกระโดดดู ผมถลายดักตรงนี้ครับ <laughs> จับได้เกือบลงบ่อเลยครับนี่ เป็นกบตัวผู้ครับไม่ใช่ตัวเมียครับตัวผู้ นี่ครับ เกือบลงบ่อ นี่ครับดู <laughs> ถลายกับเกขาดเลยครับ <laughs> ไป นี่ครับกบขึ้นคูครับผมขับรถจะกลับบ้านแล้วครับ มันตัวเมียจะหลุด ได้เพิ่มชุดคู่หนึ่ง ไป ครับมาดูผลงานรวมครับผม ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับวันนี้กบออกไม่ค่อยเยอะ มีแต่ตัวผู้ครับ นี่ครับ ได้ประมาณได้2คู่นะครับตัวเมีย แล้วก็เนี่ยตัวเมียใหญ่นั้นได้จับเดียวครับเนี่ยตัวเมียใหญ่นั้น ได้มาก็ประมาณสัก2 โลได้ ประมาณนี้ครับ ได้ปลาช่อนแบบ1ตัว
นี่ตัว
นี่ของพ่อ ตัวพ่อก็ตัวผู้ ตัวผู้นี่ครับ
ใหญ่
ตัวเมียใหญ่มีตัวเมียใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง โอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ